โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งครับผมนะ ก็อย่างที่บอกครับผมนะ มีน้องๆทางบ้านถามมาว่า พี่ครับของมันโยนทิ้งได้ไหมผมก็อยากจะบอกว่า มัน กด G ทิ้งไม่ได้แบบเกมอื่นนะ เพราะถ้าเรากด G ใช่ปะมันก็จะเก็บอาวุธไปเนี่ย เห็นปะมันก็เหมือนแบบ ไม่ได้ทิ้งใช่ไหมส่วนใหญ่เกมเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบ เรายิงทิ้งอย่างเงี้ยฮะ เห็นปะอารมณ์แบบยิงทิ้งอย่างเงี้ย ยิงทิ้งอย่างเงี้ยแต่พอเรากด G ปุ๊บ มันก็เหมือนเก็บของเข้ากระเป๋าเหมือนเดิม เราต้องกดเก็บขึ้นมาใช่ไหมอย่างนั้น อารมณ์มันเป็นอย่างนั้นครับ เกมนี้มันไม่ค่อยมีแบบระบบที่แบบทิ้งของครับ แต่ถ้าเป็นพวกไดนาไมต์อย่างเงี้ย มันโยนทิ้งพื้นได้เลยเห็นป่ะ แต่ถ้าเรากด G ไม่ได้นั่นเองครับผมนะ ก็เขาเรียกว่าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไร อารมณ์ประมาณแบบว่าแบบทำที่เก็บของครับผม เดี๋ยววันนี้จะมายกตัวอย่างที่เก็บของแล้วกัน ก็อย่างที่เห็นพวกเนี้ย ของบางอย่างมันสามารถเก็บไว้ในที่เก็บของได้นั่นเองครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ กดเปิด เขาเรียกอะไรอันเนี้ยตัว B ขึ้นมาครับผมนะ แล้วก็มาดู crafting ของเรานะฮะ เราก็เลือกไปที่อันนี้เลยฮะ อันแรกก่อนเลยอันนี้จะเป็นที่เก็บกระต่ายนะครับผมนะ เก็บกระต่ายที่มันแบบ อยู่ตามพื้นนะ อันนี้เก็บกระต่ายนะ อันนี้ไว้ตากพวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ย โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ก่อน ปั๊บ แล้วก็หยิบไม้มาที่เรา ทำไว้มาวาง 1 2 3 4 5เห็นไหมมันก็จะมีให้เลือกกด R เปลี่ยนนะครับ R เปลี่ยน ก็เรามีเนื้อปลาแล้วก็เก็บเนื้อปลาได้ ก็ เห็นไหมว่าของในตัวเราก็จะหายไปแล้วนั่นเองครับผมนะ อันนี้ก็คือเป็นที่เขาเรียกว่าเก็บเนื้อนะครับผมนะ ตากเนื้ออะไรอย่างนั้นนะมาดูอันต่อไปกันดีกว่าฮะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้แสงพระอาทิตย์ไม่ค่อยเข้าเลย เปิดหนังสือมองไม่ค่อยเห็นก็ ต่อไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าที่เก็บไม้เองครับผมนะวางไว้เลยฮะ ก็เอาไม้มา เมื่อกี้เราใช้ไม้หมดแล้วยืมก่อน มาสร้าง ปั๊บ เห็นไหมอันนี้ก็จะ เก็บไม้ได้ครับ ตอนนี้เรามีไม้อยู่14ใช่ไหมแล้วก็กด C ใส่เข้าไป นะ ก็เป็นอย่างนี้นะ แต่มันทิ้งไม่ได้นะ เห็นไหมมันก็จะหายไปจากกระเป๋าแล้ว เราเก็บขึ้นมาปุ๊บ ก็อยู่ในกระเป๋าเหมือนกันพอเราจะทิ้งมันเนี่ย กด G ไม่ได้นะครับผมนะ มันก็เลยมีที่พวกเก็บของให้เราทดแทน หยวนๆอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะ ก็ไป พอจากที่เก็บไม้เสร็จก็จะมีที่เขาเรียกว่า ที่เก็บหินนะยืมก่อน ยืมฝั่งนี้ก่อน มาสร้าง ปุ๊บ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 ไปอีกอันนึงจะถือได้ไหมทำไมลูก เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นที่ส่วนของที่เก็บหิน มาหินในตัวเราก็จะหายไป เราก็สามารถ ย้ายได้ครับผม มีวันนี้วิธีทิ้งอีกอย่างก็คือเราให้เพื่อนเราครับเรากดอันนี้ขึ้นมาฮะเอาถาดข้าวถาดข้าวผมหายโอเคครับผมไว้ที่หลังแล้วกันนะโอเคไหมโอเคถาดข้าวน่าจะอยู่เครื่องบินนะผมลืมหยิบมาไง โอเค จริงๆถาดข้าวนี่สำคัญนะไว้เดียวของกับเพื่อนได้ครับผมนะเอาเก็บทิ้งมาอันนี้คือเป็นที่เก็บหินนะ เราไปดูกันต่อไปดีกว่าครับผม แสงพระอาทิตย์ไม่เข้าเลยนะขอดูตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บหนังสือได้ชัดๆเมื่อกี้ที่เก็บไม้ที่เห็นที่เก็บนี่คือที่เก็บไม้ใหญ่นะครับผมนะ คืออันแบบข้างหลังนี่ฮะผมจะมาทดสอบให้เพื่อนดูแต่เคยสร้างไว้แล้วฮะ โอเคต่อไปก็เป็นอันนี้ก็ดีนะฮะ อันนี้คือเป็นรถเข็นนะครับรถเข็นที่ว่าไว้ขนได้ทุกอย่างครับผมเป็นรถเข็นที่ดีมากครับผมเดี๋ยวเก็บไม้ก่อน มาสร้างก่อน มันจะเมื่อยมือนิดนึงตอนเก็บออกมานะมาทดสอบให้เพื่อนๆทุกคนดูโอเคอันเนี้ยมันก็จะเก็บได้ ไม้นี้แล้วก็ได้ทั้งหินด้วยเอาหินมาก่อนโอ้เหนื่อยละโอ้เป็นกรรม แล้วก็ไม้ใหญ่ด้วยสมมติว่าเราถือไม้ใหญ่ใช่ไหม เราสามารถเอาไม้ใหญ่เนี่ยใส่รถเข็นได้ครับผมเนี่ยเห็นป่ะ ถ้าเราไม่อยากเอาไม้ใส่เราก็เปลี่ยนเป็น ก้อนหินก็ได้โดยการกด R ถ้าเราไม่อยากใส่ก้อนหินเราก็เปลี่ยนเป็นไม้เล็กก็ได้เหมือนกันครับผมนะ มันก็จะเก็บได้เยอะกว่าไอ้ข้างหลังแบบนี้ฮะ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็อธิบายแค่นี้ก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมต่อไปเราไปดูอย่างอื่นกันเดี๋ยว มันจะมีอีกโอ้โหมันมืดมากของมุมนี้แล้วกัน มันก็จะมี ที่เก็บเหล็ก ที่เก็บอาวุธครับผมเป็นอาวุธ สร้างก่อน หยิบก่อนหยิบไม้ก่อนเอาไม้หมดยัง ไม้มา ที่เก็บไปฟาร์มใหม่อ่ะ เดี๋ยวจะบอกคนดูว่าแต่อย่างไว้ทำอะไรได้เห็นไหมอันนี้ก็จะสามารถวางเลื่อยได้ด้วยเห็นไหมวางเลื่อย วางขวาน วางดาบสมุไรได้เห็นไหมฮะ เป็นแบบไว้เก็บของนะและของพวกเนี้ยเราสามารถ รีเกมเข้าใหม่เพื่อไปหยิบมาอีกอันหนึ่งก็ได้ครับผมนะรีเกมถ้ำเดิมเพื่อไปหยิบมาอะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่ของพวกเนี้ยครับจะอยู่ในถ้ำนะครับผมนะไอ้ถ้ำเลื่อยเนี่ยไอ้เลื่อยเนี่ยมันต้องมีชุดประดาน้ำก่อนนะถึงไปเอามาได้นะ นะโอเคมา ก่อนอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตู้เก็บพวก ยาน้ำครับผมมาต้องใช้ไม้8 อันในการสร้างตู้นี้ มา ผมจะทดสอบให้เพื่อนๆทุกคนดูกันเนาะ นี่ผมก็อยู่ในโหมดเขาเรียกว่าโหมด Creative แล้วผมนะเห็นไหมมันก็จะวางอันนี้เป็นโซดาได้วางน้ำได้เห็นไหม ภาพมันจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่า มันใกล้มืดแล้วเห็นไหมมันจะวางน้ำตู้เก็บน้ำได้เราฟาร์มของมาเราก็จะมาวางตรงนี้ได้ตู้จะมี2แบบครับแบบนี้อันหนึ่งฮะ แต่ขอไว้ตรงนี้กันจะได้เห็นสว่างสว่าง ปั๊บอันนี้ใช้ไม้แค่7อัน ถือว่าน้อยมาก โหมดนี้ไอโหมดไอ peaceful เนี่ยมันจะไม่มี monster นะฮะเป็นไว้โหมดสำหรับทดลองเล่นนะครับผมโอเคเราก็ทิ้งไว้ก่อน อันนี้จะเป็นตู้เหมือนกันนะครับผมก็วางของ ได้น้อยกว่าเพราะนี่มี3แถวใช่ไหมอันนี้มีแค่2แถว แล้วก็วางนี่ได้เหล้าได้ วางพวกเหล้าได้ก็วางอะไรอีกอ่ะดอกไม้พวกนี้อ่ะ คือเพื่อนเราก็เก็บมากินได้วางยาครับผมนะนี่ฮะ เห็นไหม เราวางให้มันตรงๆปั๊บมันเบี้ยวอ๋อ ปั๊บเห็นไหมก็จะวางของอย่างนี้ครับเกมนี้ไม่มีทิ้งนะครับนะมีแต่แบบเอาของมาเก็บซะมากกว่าครับแล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็น ที่เขาเรียกว่าที่เก็บพวกระเบิดนะผมนะใช้ไม้ธรรมดาโอ้ไม้หมด เวรกรรม สร้างเพลินครับจนหมดนะอันนี้ใช้อันเดียวเองที่เหลือก็เป็นไม้เล็กๆนี่ผมต้องไปตัดไม้ใช่ไหมเนี่ยเวรกรรมแล้วไกลด้วยโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนแล้วผมมาใหม่โอเคไหมโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ไม้ครบแล้วผมนะปั๊บอันนี้ก็จะเป็นแท่นเขาเรียกว่าแท่นวางพวกของที่ทำแบบของรุนแรงครับผมนะก็เพื่อนพวกไดนาไมต์ที่เราเก็บมาได้ครับผมนะแล้วก็พวกที่เราทำระเบิดเนี่ยเห็นไหมเราก็จะมาวางเก็บตรงนี้ได้นะของที่แบบที่เราไม่ได้ใช้เห็นไหม เห็นไหมตอนนี้คือของเราโล่งไปตั้งเยอะแล้วอ่ะเราเก็บไม้พวกนี้กันเก็บหิน เอาของหินไปวางกด C วางครับกด C วางนะครับของพวกนี้กด C วาง กด C วางเห็นไหม หมดละโอเค ก็ อย่างที่บอกครับผมมันไม่มีระบบโยนทิ้งครับผมนะ ทิ้งได้ผ่านถาดได้บางอย่างนะครับผม โอเคฮะไปต่อไปเลยฮะอันนี้ก็เป็นที่ เก็บกระดูก ที่เก็บลูกธนูที่เก็บ skin คือหนังอันนี้คือที่เก็บ skin คือหนังนะฮะ ส่วนนี้เป็นที่เก็บกระดูก แล้วก็นี่เป็นที่เก็บลูกดอกครับผมนะ ก็ทุกคนลองสร้างกันดูแล้วกันอันนี้ก็จะสามารถเขาเรียกว่าใส่พวกหนังได้เหมือนกันนะฮะจะเป็นเหมือนหุ่นไล่กาไว้หลอกศัตรูอะไรอย่างเงี้ย ศัตรูก็จะมาตีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรประมาณนี้เนาะก็ไม่มีแล้วครับผมนะก็เท่าที่เห็นก็มีอยู่แค่นี้เนาะโอเคป่ะ ก็เดี๋ยวผมจะ ลอง เดี๋ยวผมไปหาไม้มาก่อนแล้วกันโอเคไหมทุกคน เดี๋ยวผมมาใหม่โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ไม้มาแล้วนะครับผมนะก็ใช้รถเข็นที่เราใช้นะแต่ว่ามันมืดไปนะผมว่า เดี๋ยวเราต้องทำ เขาเรียกว่า ทำคบเพลิงก่อนแล้วกันไหนๆก็มีไม้เหลือแล้วเพราะมันมืดมากเลยทุกคน โอเคมาทำคบเพลิงก่อน เราอันใหญ่ไปเลยไหม อันใหญ่ไปเลยกันไว้ตรงนี้อย่างนั้น โอเคใส่เข้าไป โอ้โห มาร์ฟแล้วก็ใช้นี่อีก กี่อันเนี่ย5 อัน เวรกรรม ไม้พอไหมนี่โอเคพออยู่ ขอจุดไฟแป๊บหนึ่งฮะ มืดเกิน เดี๋ยวจะสอน น้องๆน้องๆจะไม่รู้เรื่องเอาครับผมตอนนี้สว่างขึ้นแล้วผมนะขออีกสักอันแล้วกันนะ ผมว่าจะสอนน้องๆดันไฟดับก่อน โอ้โห ไฟยันไม่มีลำบากอีก สร้าง จึ๊บ จะสอนเขาทั้งทีดันมืดตื้อขาดไม้อันหนึ่ง ปั๊บเข้าไป โอเคใส่แบงค์เข้าไป เร่งไฟหน่อย เร่งไฟหน่อย นี่เปลี่ยนได้นะมีแบงค์กับใบไม้ครับผมแต่ใบไม้จะหมดแล้วฮะ โอเคตอนนี้เราก็ฟาร์มไม้มาแล้วผมนะแล้วก็เก็บมาเลย แล้วเรามาสร้างให้เพื่อนๆดูกันนี่ครับนี่เป็นที่เก็บ หนังฮะ โอเคครับที่เก็บหนังเห็นไหมเราก็สามารถวางหนังในตัวนี่เห็นไหมหนังในตัวเนี้ย หนังที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยมันไม่สามารถทิ้งกด G ทิ้งได้นะมันมีแต่ขึ้นไปปุ๊บผสมเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นได้ครับผมนะก็อย่างที่บอกครับผมหนังกระต่ายเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างหนังกระต่ายสามารถไปทำชุดวามสูตรก็คือกันหนาวได้มาอันช่องที่3นะครับผมนะอันบนสุดจะเป็นซองธนูเพิ่มจากการเก็บ30ดอกจะเป็น50ดอกแล้วก็อันที่2เป็นรองเท้ากระต่ายนะครับผมนะอันที่4เนี่ยน่าจะเป็นที่ถุงเงี้ยถุงเก็บของครับผมนะเล็กๆแล้วก็ทำsmall rock bag ได้ถุงเก็บพวกหินกรวดเล็กๆเอาไว้ปาเอาไว้ยิงหนังกระติกได้ครับผมแล้วก็ทำไม่ได้ครับ stick bag stick bag เนี่ยคืออันบนนี่ครับผมนะจากที่เราเก็บไม้ได้10อันนะครับจะเพิ่มเป็น20อันนั่นเองครับผมนะก็กระต่ายก็หาไม่ยากอาหารในป่านะครับผมนะ เราก็จะวางหนังอย่างนี้ได้มันนี่จะเป็นหนังกวางหนังกวางวางได้เพื่อนเราก็จะเก็บได้คือเราสามารถเกมเนี้ย เราทำที่วางของไว้เยอะๆครับผมนะเพื่อนเราก็สามารถเก็บได้แล้วก็เราอาจจะเป็นแบบที่ฟาร์มของของเราได้อย่างเงี้ยที่พักของอ่ะแล้วของในตัวเราก็จะลดไปครับผมนะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่เก็บอะไรวะ เนี่ยเก็บไม้ก่อน มันมืดมันมืดมันมืดโอ้หล่นละหล่นละอันนี้เป็นที่ น่าจะเก็บลูกดอกนะอันนี้น่าจะเป็นลูกดอกเก็บไม้ก่อน ปึ๊บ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 นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้จะวางลูกดอกได้นะหินนี่คือทิ้งได้เลย เอาก่อนติดมือมาเห็นไหมอันนี้เป็นที่เก็บลูกดอกนะ สำหรับใครที่แบบฟาร์มจากในป่ามาใครที่แบบคราฟมาเองก็สามารถมาเก็บไว้ตรงนี้ได้ให้เพื่อนได้อันนี้เป็นที่เก็บอะไรวะ เราก็จำไม่ได้ครับผมเราก็ลืมฮะโอเคนะน่าจะหมดอีกแล้วฮะ อ๋อเหมือนไม้จะไม่พอนะฮะนี่ โอเคไม้ไม่พอฮะอันนี้เป็นที่เก็บอะไรนะขอดูก่อนนะทุกคนผมก็ลืม มันเป็นที่เก็บอะไรวะอ๋อเป็นเก็บกระดูกครับผมนะกระดูกจะเก็บในตัวได้แค่15อันนะครับผมนะอันนี้พอมีนี่ก็ทำให้เก็บได้มากขึ้นเวลาเราฟาร์มมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะก็ที่เก็บก็มีไม่กี่อย่างนะจะมีอันนี้ที่เก็บปลาเก็บไม้ที่เก็บหิน ตู้เก็บพวกน้ำยาแล้วก็พวกเนี้ยคนน่าจำได้นี่เป็นตู้เก็บพวกระเบิดนะผมระเบิด C4 เงี้ยหยิบมาปาได้ด้วยคนดูเห็นไหมไปนู่นแล้ว เห็นไหมไปนู่นแล้ว ตุ้มนะครับผมนะเราก็สามารถมาวางได้เพราะว่าเราคราฟมาเงี้ยมันเก็บในตัวได้แค่5ชิ้นใช่ไหมเราก็มาตั้งวางได้เหมือนกันนะครับผมแล้วมีอย่างนึงครับผมที่ผมลืมบอกไป แท่น แท่นวางนี่ครับผมแท่นวางอาวุธนะครับผม เราวางไว้ตรงนี้ ใส่เลยที่ใช้อันเดียว มันก็จะวางได้ประเภทเดียวครับผมสมมติเราวางดาบปั๊บ ดาบไม่มีนี่วางดาบไปอยู่ตรงนู้น เก็บดาบเอาตรงนี้มา ย้ายมาไว้ฝั่งนี้แทน ปุ๊บเห็นไหมวางอย่างนี้ได้ครับผมนะจากในตัวก็จะหายไปเห็นไหมในตัวหายไปแล้ว เห็นไหมอย่างนี้เราจะวางค้อนนี่ได้เอาไว้มันเหนื่อย อันนี้วางอะไรได้บ้างอันนี้มี ธนู ได้แต่อาวุธนะครับผมนะวางพวกค้อนซ่อมบ้านที่เหลือไม่ได้ครับผมนะโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นที่เก็บกระดูกนะกระดูกเราเก็บได้ในตัวได้แค่15อันนะผมนะก็แนะนำให้สร้างที่เก็บกระดูกนะครับผมแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ก็เหมือนแล้วก็มีหนึ่งครับที่เก็บกระต่ายฮะ ก็ที่เก็บกระต่ายก็ตามชื่อเลยฮะแรบบิทนะฮะ หายไปไหนฮะนี่อันนี้เป็นที่กรงเก็บกระต่ายนี่ครับผมนะก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็คง มีเพียงเท่านี้นะใครไม่เข้าใจนะครับย้อนดูได้ครับผมนะโอเคนะก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวเรื่องการสร้างบ้านนะครับผมโอเคนะครับผมบ๊ายบายนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมจบๆนะฮะสวัสดีฮะ